วันนี้เราจะไปดูทะเลหมอกกันนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่า จุดหมายปลายทางของเราคือภูลังกาเมจิกเมาน์เทน ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลา ตีสี่สามสิบสี่ เรากำลังจะเดินทางไปที่ ภูลังกานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูลังกาจ้า ตอนนี้เราก็ถึง ผาช้างน้อย
และในที่สุดเราก็มาถึงครับผาช้างน้อยนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยมากครับ แล้วก็มีร้านคาเฟ่มากมายเลยนะครับ ครับวันที่เรามานะครับก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดคนก็จะเยอะมากครับทุกคน แล้วก็คาเฟ่ที่เราจะไปนี่ก็คือ Magic Mountain นะครับ ทุกคนครับวิวที่นี่คือดีมาก แต่ไม่มีทะเลหมอกอ่ะเสียใจ ถึงแล้วครับ Magic Mountain Cafe and Home ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน วันนี้คนเยอะมากเลยครับ เราต้องรอเข้าคิวนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อน แล้วก็รอคิวเข้าคาเฟ่นะครับ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะครับ สวยมากครับทุกคน เข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันครับ แล้วก็เดี๋ยวรอคิวเข้าคาเฟ่ เฮ้ยบรรยากาศดีมากครับทุกคน ราคาของเครื่องดื่มที่นี่นะครับ ก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ไปจนถึง เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วแต่เมนูนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในร้านกันครับทุกคน นี่นะครับมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะครับ
Yeah!
สำหรับที่นี่นะครับยังมีบริการของห้องพักนะครับคืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะ ห้องพักจะเป็นโดมนะครับ อาหารเช้าจะเป็นเบรคฟาสต์ส่วนอาหารเย็นจะเป็นหมูกระทะนะครับ
Yeah!
และอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ได้มานะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะครับ นั่นก็คือชีวาคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ แล้วก็มีวิวสวยมากครับทุกคน ออกไปดูวิวกันครับ จุดต่อไปนะครับที่เราจะไปนั่นก็คือจุดถ่ายภาพนะครับ จะอยู่กลางถนนเลยนะครับ เราก็จะได้วิวภูเขาแบบนี้ครับ สวยมากทุกคน จุดนี้นะครับถ้าขับรถขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนจุดชมวิวเนาะแต่เขาน่าจะสร้างเป็นรีสอร์ทไปแล้วครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักนะ แต่วิวตรงนี้สวยมากครับทุกคน การเดินทางของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเติบโตจากการวางแผน หลายคนเติบโตจากการหลงทางนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราจะไปที่ไหนคลิปหน้าโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับ